ไป
เอาวันก่อน ไปเซเว่นเจอพี่เมย์ ซื้ออะไรนะ เขาไม่เห็นปื้อรู้
เป็นที่บอสอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ก็ผ่านมาแล้ว25 ปี
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ประมาณ
ตอนนั้น
40ตอนนี้
เป็นรุ่นน้องแม่จะมีกี่ปี
10 ใช่
เมื่อคืนเหมือนมันมี
เราคนดูหมูบุ้ม ตรงข้อต่อเป็นพลาสติก
อืม
แตก
เอาไปอยากได้
เรียนราชภัฏพิบูลนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ที่
เนี่ย อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่มชเป็นมีราชภัฏอีกเหรอ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อุตรดิตถ์
มชมันก็ไกล
มทตั้งมปี
ใช่ เราไปเอาให้รอด
ส่วนใหญ่เรียนวิทย์และศิลป์แล้วเรา
เพื่อนเพิ่มไม่ไปอยู่ สองเอ๊ะสี่คนเลย ติดรวมเลย
แล้วนั้นส่วนใหญ่ก็
เป็นทุนเลย
ฟรีค่าใช้จ่าย3,000ขอให้ต่อมาบัณฑิตสาขาคณิตศาสตร์ กิจ ค่าเงินเฟ้อ
อ๋อ
ไปเจอจังหวัด แต่ต้องไปสอบเองไงเพราะตามปกติพวกแม่
เหมือนของไป แล้วที่ว่าไปต้องไปอยู่อุตรดิตถ์คืออะไรไม่รู้
เขาไปประจำตรงนั้นไง
เหรอ
อืม